แก้ด่วนก่อนเกิดปัญหาโบราณว่าไม่ดีอาจเป็นหนี้ชั่วชีวิตสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านครับไร้สาระ Channel ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังดังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับกัลยาณมิตรทุกท่านครับบ้านใครก็อยากให้อยู่แล้วอยู่แล้วมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองตำแหน่งต่างๆภายในบ้านจึงถือเป็นเรื่องสำคัญความเชื่อของเรื่องฮวงจุ้ยจึงถือเป็นสถิติและกลายเป็นศาสตร์ที่ผ่านการกลั่นกรองมาเป็นอย่างดีเพราะการอยู่อาศัยภายใต้สภาพแวดล้อมที่ดีย่อมส่งผล ต่อเจ้าของบ้านและสมาชิกภายในบ้านอย่างแน่นอนสำหรับผู้ที่เชื่อในศาสตร์ของฮวงจุ้ยเพื่อทำให้บ้านช่วยเสริมพลังให้กับเจ้าของบ้านและผู้อยู่อาศัยนอกจากนี้การมีฮวงจุ้ยบ้านที่ดียังสามารถช่วยให้ผู้อยู่อาศัยมีสุขภาพที่ดีการงานที่ก้าวหน้าหรือเสริมทรัพย์โชคลาภเงินทองตามมาโบราณว่าสิบฮวงจุ้ยบ้านที่ไม่ดีควรหลีกเลี่ยงหากได้รับฟังแล้วลองรีบนำไปปฏิบัติหรือหาทางแก้ไขเป็นการด่วนเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นหนึ่งบ้านที่ถูกตึกสูงขนาบข้างตึกสูงที่ขนาบข้างซ้ายและขวาหรือหน้าและหลังตัวบ้านคล้ายลักษณะโลงศพซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีอย่างมากตามหลักฮวงจุ้ยแล้วเนื่องจากถูกพลังงานของตึกกดทับตัวบ้านส่งผลให้คนที่อยู่ในบ้านไม่เจริญรุ่งเรืองมีปัญหาสุขภาพสองบ้านติดทางสามแพร่งถนนพุ่งเข้าหาตัวบ้านหรือมีซอยพุ่งเข้าหาตัวบ้านถือเป็นทำเลที่ไม่ดีเพราะหากมีแสงไฟรถส่องสว่างเข้าตัวบ้านตลอดเวลาจะทำให้บ้านหลังนั้นได้รับพลังงานที่ไม่ดีส่งผลต่อคนอยู่อาศัยโดยตรงสามมีเสาไฟต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านโบราณว่าบ้านใครที่มีเสาไฟใหญ่หน้าบ้านหรือต้นไม้หน้าบ้านตั้งอยู่บริเวณบ้านจะทำให้การงานติดขัดเงินทองไม่ไหลเข้าบ้านแถมยังเป็นภาระในการตัดต้นไม้บ่อยๆเมื่อมีลมหรือพายุฝนเสี่ยงต่อไฟฟ้าลัดวงจรได้ครับสี่บ้านใกล้วัดใกล้เมรุโบราณว่าหากบ้านใครตั้งอยู่ใกล้สถานที่ดังต่อไปนี้เช่นวัดเมรุสุสานป่าช้าควรต้องรีบย้ายบ้านออกอย่างทันท่วงทีหรือต้องแก้ไข ปรับฮวงจุ้ยอย่างรวดเร็ว เพราะสถานที่ข้างต้นถือเป็นสถานที่ที่มีพลังงานแห่งความตายอยู่มาก จะส่งผลให้คนในบ้านอ่อนแอ เจ็บจนป่วย และอาจเสียชีวิตได้ครับ ห้า บ้านที่จัดหิ้งพระไม่ถูกต้อง การตั้งหิ้งพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถือเป็นเรื่องสำคัญมาก ตามหลักฮวงจุ้ย หากเราตั้งหิ้งพระในตำแหน่งที่ไม่เหมาะสม อย่างเช่น ข้างห้องน้ำ ใต้บันได หรือแม้แต่ตั้งหิ้งพระเหนือขอบผนัง หรือขอบประตู ก็จะส่งผลไม่ดี โดยจะทำให้ผู้อยู่อาศัยเสื่อมถอย โดยตำแหน่งการตั้งหิ้งพระที่ดีควรตั้งหันหน้าไปทางประตูบ้าน และมีผนังที่มั่นคง โดยเฉพาะกับบ้านที่เปิดเป็นร้านค้าด้วยครับ หก มีน้ำกลางบ้านไม่ว่าจะเป็นแอ่งน้ำ อ่างน้ำพุ หรือตู้ปลา ไม่ควรตั้งอยู่กลางบ้านเป็นอันขาด เพราะพื้นที่บ้านถือเป็นพลังที่สำคัญ ส่งผลไม่ดีกับผู้อยู่อาศัย โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพ เพราะมีความชื้นสะสมในตัวบ้าน ส่วนเรื่องโชคลาภก็จะเป็นเหตุให้ต้องเสียเงินเสียทองอยู่ตลอดเวลาได้ครับ เจ็ด บ้านที่มีความมืดและเย็น บ้านที่มืดและเย็น เชื่อกันว่าเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณ มีพลังหยินมากเกินไป ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ถือเป็นพลังงานที่ไม่ดี ทำให้คนในบ้านเกิดโรคภัยไข้เจ็บ ดังนั้นเราควรเพิ่มแสงสว่างเข้าไปในเวลากลางวันด้วยครับ แปด เตียงใต้คาน หากเห็นคือคาน ตามโบราณกล่าวไว้ว่าเราไม่ควรนอนใต้บริเวณคือหรือคานเด็ดขาด เพราะถือเป็นจุดที่มีพลังงานไม่ดี และพลังงานจะกดทับผู้อยู่อาศัย ให้ร่างกายไม่แข็งแรง หากเป็นสามีภรรยาก็อาจทะเลาะเบาะแว้งจนอาจเลิกรากันไป ดังนั้นหากเจอคือหรือคานให้รีบหลบไปให้ไกลที่สุด โดยเฉพาะคือหรือคานขนาดใหญ่ เนื่องจากพลังงานไม่ดีก็จะมากขึ้นเช่นกันครับ เก้า หัวเตียงติดกับห้องน้ำ ถ้าหัวเตียงติดผนังห้องน้ำ ไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่ง ควรรีบย้ายหัวเตียงทันที เพราะถือเป็นทำเลที่ไม่ดีมากๆ ส่งผลให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ หรือทำให้อารมณ์แปรปรวนได้ครับ สิบ บ้านที่มีลมแรงตลอดเวลา บ้านที่มีลมแรงและพัดเข้าออกบ้านตลอดเวลา ถือเป็นทำเลที่ไม่ดี เพราะพลังงานของลมที่มากเกินไปจะพัดพาเงินทองโชคลาภหนีหายไปด้วย แต่ทั้งนี้หากบ้านหลังไหน ไม่มีลมผ่านเข้าบ้านเลยก็ถือว่าไม่ดีเช่นกันดังนั้นฮวงจุ้ยที่ดีควรเปิดให้มีลมพัดผ่านอากาศถ่ายเทได้อย่างพอดีเหมาะสมครับกัลยาณมิตรทุกท่านครับฮวงจุ้ยถือเป็นวิชาว่าด้วยทำเลที่ตั้งที่สอดคล้องกับหลักธรรมชาติฮวงจุ้ยบ้านจึงหมายถึงหลักของการจัดวางสิ่งต่างๆภายในบ้านให้เหมาะสมกับธรรมชาติเพื่อจะทำให้ผู้อยู่อาศัยมีความสุขมากกว่าเดิมการจัดบ้านตามหลักฮวงจุ้ยนับว่าเป็นการเสริมพลังให้แก่ผู้อยู่อาศัยอันจะทำให้ชีวิตของบุคคลนั้นดำเนินไปอย่างมีความสุขมีความสำเร็จตามวาสนาและช่วยบรรเทาอุปสรรคที่จะมีขึ้นในชีวิตให้ลดน้อยถอยลงได้ครับกัลยาณมิตรทุกท่านครับการปรับปรุงบ้านให้เหมาะสมกับหลักฮวงจุ้ยนอกจากจะส่งผลทางด้านจิตใจในฐานะของการเพิ่มพลังให้กับผู้อยู่อาศัยการปรับฮวงจุ้ยบ้านยังส่งผลต่อภูมิทัศน์และคุณลักษณะทางกายให้อีกทางหนึ่งถ้าหากท่านสามารถทำการปรับฮวงจุ้ยบ้านได้อย่างง่ายๆผลลัพธ์ที่ได้คือการอยู่อาศัยที่ดียิ่งขึ้นไปกว่าเดิมครับและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงสำหรับวันนี้จะเริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ